ยูฮูโอ้โหนี่อะไรคะเนี่ยมีของกินด้วย
กระท้อนค่ะกระท้อนสดๆ มีแฟนเพจของเราที่ติดตามHedlomnews.com นะคะ ซื้อกระท้อนมาฝากเข้ามาจากกรุงเทพแต่ไม่รู้ว่าซื้อมาจากจังหวัดไหนนะคะ แต่ที่แน่เราได้กินแน่นอน ผลไม้ท้องถิ่นแบบนี้ค่ะ หากินได้ง่ายตามท้องตลาดแล้วก็ตามข้างถนน ตอนนี้ค่ะเชียงใหม่ก็กำลังมีลำไยนะคะ ต้องมาช่วยกันซื้อนะคะ เพราะว่าสินค้าไทยผลไม้ไทยคนไทยต้องกินค่ะ
วันนี้มีข่าวอะไรที่มาเล่าสู่กันฟังบ้างคะคุณมะหน่อย
ของกินแล้วก็ต้องพาไปเที่ยว วันนี้นะคะ คุณสมธนาอันประเสริฐ ผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานเชียงใหม่นะคะ บอกว่า คุณลูกกับคุณแม่เนี่ยจำได้ไหมว่าไปเที่ยวกันครั้งหลังสุดเมื่อไหร่
โอ้นานมากเลยงานยุ่งมากเลยค่ะ
เห็นไหมจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ 12 สิงหาในวันแม่ เราควรจะพาคุณแม่ของเราไปเที่ยวนะคะ คุณสมธนาก็เลยบอกว่า 11 และ 12 สิงหาคม ไปเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์แม่ริมกัน ฟรีด้วย
เอ๊ะเขาจะต้องมีเงื่อนไขอะไรยังไงหรือเปล่าคะที่จะไปได้เนี่ยเขารับเยอะไหม
เขาก็รับแค่ 40 คู่เท่านั้นนะคะจำนวนจำกัดนะคะ และตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ที่เท่านั้นต้องรีบติดต่อนะคะ ที่สำนักงานการท่องเที่ยวเชียงใหม่นี่เอง แล้วก็ที่สำคัญคือได้พักค้างคืนฟรีที่นั่น1คืน ได้ไปเที่ยวปางช้าง ได้ไปดูกล้วยไม้สวยๆแถวนั้น และที่สำคัญก็คือได้ศึกษาเรียนรู้พันไม้ในสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริม
อันนี้เป็นเรื่องของคุณลูกที่ดีนะคะ แต่วันนี้ก็มีเรื่องของคุณลูกเยาวชนที่ค่อนข้างทำตัวให้เป็นที่เดือดร้อนกับทางบ้านอยู่เหมือนกันค่ะ เป็นเรื่องอะไรคะคุณพระหน่อย
ก็เป็นเรื่องเด็กนักศึกษาค่ะ ขโมยเครื่องยนต์ที่สำหรับใช้สำหรับการเรียนการสอนนะคะ ไปขายเพื่อเอาไปเที่ยว
ทราบว่าเป็นวิทยาลัยดังของที่เชียงใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เรียนอยู่ปวสปี2แผนกเครื่องยนต์นะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะคุณแม่คงกลุ้มใจแล้ว หลังจากที่ทราบข่าวว่าลูกถูกตำรวจจับ ระวังนะคะ ยาเสพติด หรือแม้กระทั่ง การเที่ยวเตะโดยที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาเนี่ย ก็จะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนด้วย
ค่ะ วันนี้เรื่องยาเสพติดนะคะ มีการจับกุมในพื้นที่เชียงใหม่เยอะหลายคดีเลยทีเดียว ถึงแม้จำนวนจะไม่เยอะแต่ว่าก็น่าเป็นห่วงนะคะ เห็นบอกว่าที่ต่างอำเภอก็มีด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ ที่อำเภอสารภีนะคะ จับเอเย่นค้ายาบ้ารายย่อยได้ แต่ปรากฏว่าพอจับไปแล้วเนี่ย ตำรวจเอาตัวออกมาสอบปากคำในช่วงค่ำเมื่อคืนนี้ ยังหนีค่ะ แล้วหนีไม่ใช่หนีธรรมดานะคะ หนีจากชั้น2 กระโดดลงไปที่สำนักงานไปรษณีย์ข้างๆสภ.สารภี
ใส่กุญแจมือด้วย
ใช่ค่ะ
มีกุญแจมือแล้วกระโดดลงมาเลย
แล้วปรากฏว่าขาเกือบหัก
โอ้
เราไปซ่อนอยู่ใต้ถุนไปรษณีย์ค่ะ เขาไม่รอดอยู่ดี เพราะว่ายังไงก็ถูกจับเข้าคุกอีกเหมือนเดิม
ค่ะ แล้วก็ยังมีเจ้าของกิจการในส่วนของร้านค้าขายของชำด้วยใช่ไหมคะ ที่หางด เห็นบอกว่าบ้านปงนะคะ ก็ถูกจับกุมเหมือนกัน
สรุปแล้วยาเสพติดมีทุกหย่อมย่านะคะ พวกเราช่วยกันเป็นเบาะแสแจ้งให้ตำรวจด้วย
ค่ะ Hedlomnews TV วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ และไงพบกันพรุ่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย